สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ เวลา 19:40 น.วานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด และคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายหมวกนิรภัยแก่ประชาชนในราคาย่อมเยาและเงินที่ประชาชนร่วมสมทบจากการจัดทำโครงการรัฐราษฎร์ร่วมใจขับขี่ปลอดภัยเทิดไท้ในหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2561 และ 28 กรกฎาคม 2562 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับต่อไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณเจษฎาผมเจนชัยมีชัยสวัสดีครับ